ตื่นเต้นมาก วันนี้พี่ยงหล่อเนาะ หล่อใช่ไหม โอ้สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ มันไม่อันตรายหรอสวัสดีปัน ฟุกะซังはいありがとうございます。สวัสดีครับทุกคนวันที่สามที่ญี่ปุ่นนะครับเมื่อกี้เพิ่งเช็คเอาท์โรงแรมแล้วแล้วก็กำลังจะไปหาส้มญี่ปุ่นฟุกะซังนะครับผมวันนี้อากาศดีมาก สดใสมากนะครับผมญี่ปุ่นที่ผมคิดมาตลอดวันนี้เป็นญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นนะครับผมวันนี้นะครับ อี พี นี้คือเอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมพอดีผมเปิดประมูลแล้วก็ขายชุดนอนแล้วก็ผมบอกว่าถ้ามีใครซื้อชุดนอนพี่ฮงแม้ว่าจะคุณอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปส่งเองแต่ว่า คนที่ซื้อคนญี่ปุ่นแล้วก็เขาอยู่ที่แถว Osaka ก็เลยพี่ฮงมาที่นี่นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ผม เอ่อเอาชุดนอนไปมอบให้คนนั้นนะครับผม เดินทางจาก Osaka ประมาณสองชั่วโมงครึ่งน่าจะโดยรวมประมาณสามชั่วโมงนะครับผมถ้ายังไงก็กดแชร์ไลค์ subscribe หน่อยนะครับทุกคนงั้นเจอกันที่นู่นนะครับ โอเคทุกคน วุ่นวายมากสถานีรถไฟที่นี่คนเยอะมากนะครับผมผมซื้อ ticket ตัว ticket ไปหาส้มญี่ปุ่นนะครับผมผมขอเขา ที่นั่งที่ดีที่สุดอยากนั่งที่ดีที่สุดนะครับผมอันนี้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทเดี๋ยวขึ้นประมาณอีกอีกสามสิบนาทีแล้วก็พี่ยงจะซื้อของแล้วก็กินบนรถไฟนะครับผม ต้องนั่งไปแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับตื่นเต้นไม่ไหวนะครับ วันนี้อากาศดีมาก ทุกคนครับ ถึงแล้วนะครับผม สถานีโคโมโนะโคโมโนะนะครับเหมือนบ้าน บ้านที่เคยเห็นในหนัง ในหนังญี่ปุ่นนะครับผมทุกคน เมืองนี้สวยมากแล้วก็โอนเซ็นดังมากนะครับผม ตื่นเต้น โอ้ โชคดีที่วันนี้ ไม่วันนี้ไม่ฝนตกนะครับ ผมต้องโทรหาส้มญี่ปุ่นฟุกะซังตื่นเต้นมาก วันนี้พี่ยงหล่อเนาะ หล่อใช่ไหม ตัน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  อันเนี้ยของ หนักมาก ระหว่างมาที่นี่ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง นะครับผมแต่ก็หลงทางนิดนึงแต่ว่า นักเรียนญี่ปุ่นช่วยพี่หงนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้โอ้สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนะครับเจอแล้วเจอลูกค้าแล้วนะครับผมอ๋ออันนี้ต้องออก ที่นี่
มีปะไหมคะ
โอ้เย่ เย่
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับทุกคน ตอนนี้เอ่อในที่สุดเจอส้มญี่ปุ่นฟุกะซังแล้วนะครับ อ่า โอ้ใจดีมากเขาตั้งใจเช่ารถให้แล้วก็น่าจะไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผม shake hand ได้ไหมครับ เย้เจอแล้ว โอ้น่ารักน่ารักมากสวยมากนะครับผมเออน่าจะไปที่ไหนดีนะครับ
น่าจะไปที่นู่นค่ะ
ที่นู่น โอเคน่าจะไม่ไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนค่ะ
ไม่ร้อนใช่ไหม
หนาวมากค่ะ
อ๋อหนาวมากโอเคชอบมากงั้นอิกิมาโช
行きましょう
อิกิมาโช ว้าว ยา ว้าว ตอนนี้เอ่อคุณฟุกะพาผมไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสนุกแน่นอนนะครับ ทุกคนถ้ามีใครเจอส้มญี่ปุ่นเอ่อคุณฟุกะที่กรุงเทพหรือที่ไทย เลี้ยงข้าวหน่อยนะ <laughs> เขาตั้งใจมาก น่ารักมากน่ารักมากว้าว
ขึ้นอันนี้ค่ะ
อ่าขึ้นอันนี้
ใช่
อ่าเคเบิลเคเบิลค่ะ
แค่ค่ะ
อ่า โอ้เย่ ตื่นเต้นมาก มีเพื่อนแล้วทุกคนไม่เหงาแล้ว <laughs> ไม่เหงาแล้ว จริงๆผมมีโกโกโชโกโฮ
ก็เลยเลือกตั้งใจแบบ
จริงเหรอ
ใช่ สู้ๆนะคะ
อันอันเซนเดช
安全安全
อันอันเซน
安全
อันเซนใช่ใช่ใช่เราเราเชื่อของของญี่ปุ่นเนาะ Made in Japan
安全
ありがとうございます
เย้
คุณฟุกะซังรู้ว่าผมพี่องกลัวความสูง เขาตั้งใจเลือกอันนี้ โอ้ my god
ไม่ไม่สูงไม่สูง
ไม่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 สูงเนาะไม่สูงเนาะไม่สูงเนาะ
ไม่สูงไม่สูง เย้
ฟุกะซังโอ้ว้าว
ไม่สูงนะคะไม่สูงไม่สูงไม่สูงใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่สูงเนาะไม่สูงเนาะ ไม่ไม่ไม่สูงเนาะ
ไม่สูง
ว้าวสวยมาก
วันนี้น่าจะไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิ
จากที่นี่มองเห็นฟูจิด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะถ้าวันไหนอากาศดี
อ๋อพี่ฮงเคยเห็นฟูจิที่ไทยมีแต่ร้านอาหารฟูจิในชีวิตพี่ฮงฟูจิคือร้านอาหารญี่ปุ่นอ๋อสูงมากโอ้สูงมากสูงมาก
ๆไม่ไม่เคยเห็นกบแบบนี้นะคะ tower นั้นสูงสุด
อ๋อ สูงสุด
ในญี่ปุ่น
อ๋อจริงเหรอน่ากลัวมากน่ากลัวมากทุกคนโอเคน้องออมพอแล้วเนาะน่าจะน่าจะพอแล้วเนาะว้าวว้าวอากาศดีมากใช่อันนี้คือเที่ยวญี่ปุ่นไม่ใช่อยู่คนเดียวที่ Osaka อยู่แต่โรงแรมไม่ใช่อันนี้คือเที่ยวญี่ปุ่นนะครับผมคลิปนี้อาจจะล้านวิวแน่นอนตอนนี้เด็กวัยรุ่นญี่ปุ่นแย่งวิว viewpoint สวยๆนะครับกำลังรออยู่นะครับลองดูไหมครับทุกคนครับประมาณนี้แรงใจเขาน่าจะทำความทรงจำของเขา
อ๋อ
นั่นเดนั่นเด
ฟูจิมิวะหินที่
ฟูจิมิอิวะอ่า
เพื่อดู กับ
โอ้ไปไหม
ไปไหม
โอเคตอนเด็กๆก็มาเที่ยวที่นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่ได้มานานหรือยังครับอ๋อพอโตแล้ว
สิบกว่าปีค่ะ
สิบกว่าปี 초등학생 때 왔었나 보네. 오. อ่าหินอันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่ค่ะ เดาเมื่อกี้เดา แต่ไม่ใช่ อ๋ออากาศดีเนาะ ว้าวสวยมาก เราขึ้นมาจากที่นี่ ปึ๊บ ตอนนี้อยู่นี่ โอ้
ที่สุด
สูงสุด โอเค 行きましょう。
I
I think it's not right way, but it's okay. I love it. ว้าว จริงๆ ดีใจมากที่เจอส้มญี่ปุ่น ดีใจมาก เรารู้จักกันประมาณกี่เดือนแล้วนะหนึ่งปีปะเกือบหนึ่งปีแล้วเนาะ
เกิดคนหนึ่งปี
ว้าวในที่สุดหนึ่งปี เจอจริงๆแล้วもしかしถ้าเหนื่อยからนั่งですかเหนื่อยภาษาญี่ปุ่นคืออะไรเหรอครับ
疲れた。
あ疲れた
ใช่
あもしかし疲れたนั่ง大丈夫
นั่น大丈夫。
นั่ง大丈夫ว้าวสวยมากตอนนี้อยู่ข้างล่างมาเดินเล่นอยู่นะครับแต่ว่าทุกคนรู้ไหมเราต้องขึ้นลิฟต์อีกถ้าไม่ขึ้นลิฟต์อันนี้กลับบ้านไม่ได้นะครับว้าวโอเค
はい。こっちね、こっち、こっち。
こっち
そうそうそう、はい。オッケー。
โอเค
はい。
ส้มญี่ปุ่นはい。えー、มันไม่อันตรายเหรอส้มญี่ปุ่นฟุกะซังว้าวโอ้แต่ว่าไม่ไม่ได้สูงขนาดนั้นว้าวありがとうございます。
はい、ありがとうございます。
ว้าวเย้เย้อ๋ออันนี้เป็น signature
ใช่ค่ะ signature
อ๋ออันคนนี้เรียกว่าอะไรเหรอครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวนึง 先に先に食べる。
อืม อ่าอันนี้
ใช่
อ่าน่ารักมาก ที่ญี่ปุ่นทำอะไรก็ทำเป็นแอนิเมะแล้วก็ <laughs> แบบนี้เนาะอืมงั้นกลับไปที่ลานจอดรถไหมですか
ใช่
อ่าให้ว้าวบ้านบ้านอันนี้เป็นบ้านเหรอ
ここっちだけね。
ว้าวตอนนี้มาเที่ยวบ้านคุณฟุกานะครับ บ้านสวยมาก
โอเคออกไปเที่ยวกัน
อ่ะ到着到着しますบ้านสวยมากว้าวว้าวใช่ ทุกคนนี่คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นที่พี่องเคยเคยมีความฝัน นี่คือญี่ปุ่นกำลังจะเดินเล่นแถวนี้แล้วก็จะไปกินข้าวนะครับ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนของส้มญี่ปุ่นฟุกาจังอยู่นะครับผม จริงๆ ขอบคุณฟุกาจังมาก เป็นความฝันที่พี่องเคยฝันนานมากว่าถ้ามีเพื่อนญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวบ้านญี่ปุ่นนะครับผมว้าวความฝันเป็นจริงแล้ว เจอคุณแม่แล้ว เอ๊ะ
สมู
โอ้โอ้ it's okay
うん、うん、うん、お
it's it's okay อ่า oh my god
おかしい、おかしい。
ありがとうございます
いい、すごいな、日本語も。
あれに日本大好き
日本大好き。
あ日本 food あ大好き日本語大好き日本人大好きです。はい。
うん、そうなんや。日本食食べに行かな。
ไปกินกัน
<laughs> 座敷で。
座敷で
わからへんやん。
あ、ど、どうぞどうぞ
เลือกหน่อยนะ
ど、ど、どうぞ
一緒に見たらなわからへんやん。何書いてあるかもわからへん。
私たちよく
มันแพงไปไหมโอเคโอเค
ไม่ไม่โอเคเลยโอเคです
何が美味しいですか？โอ้โอ้โอ้
うん。
โอ้
うんうん。
อ๋ออ๋อ
これ、これおすすめ、おすすめ。
上手上な
うんうん。あとは
<laughs>
私これでね、イコールで。これでお願いしますとか言ってこれ食べた方がいいから。でもな、
もうおご、おごるで。
天ぷらとかもついとるけど、これ。でもな、なんで私が悩んどんのっていうな。おかしくねみたいな。
いただきます。
はい、食べましょう。
お母さん、これは何ですか？
これは、これ最後。
あ、最高。
最後。最後。うんうんうん。
あー。
まず、まずこのまま。
あ、まずこのまま。
うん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 。
最高に、
うん、そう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 。
で、あー、わかりました。あー。
อร่อยมาก
かわいい。
おいしい。これ美味しいです。
よかった。
わあ。うん。
天ぷらも食べる。
美味しいです。
何時間かかるんやったタイって。
ประมาณหกชั่วโมงใช่ไหมคะจากจากญี่ปุ่นถึงที่ไทย
อะไร อ๋อ六時六時間です。
あ、ろくじかん結構かかるな。妹となんかタイ、あななみたいな。
うん、本当に。
時間がかかるんだよな。
なるほど。
あ
うん。
あ、わさび。これで、
うん。オッケー。
ああ、夢夢。
ทำไมไม่มาพี่เฟิร์นล่ะ
อ๋อあ、ホリデー
โอ้ย
あ、あ、ホリデーなんや。うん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 。
ああ、ホリデー。あ、今、彼女、韓国。
うん。
韓国。
ああ、うん
あ、私、日本。
うん。
ホリデーホリデー。
<laughs> そういうことな。
そうそうそう。
今日は心の私たちファミリーです。
ファミリー、ファミリー、ファミリー。
ファミリー、ファミリー。
オッケ
I love you です。I <laughs> love you です。
ー。Me too.
み、み、ありがとうございます。
いい、ありがとうございます。
ありがとうございます。
あと、
ありがとうございます。
風花をよろしくお願い。
はい。
バイバイ。ありがとう。
<laughs>
ありがとう。
ありがとう。
ありがとうございます。ครับทุกคน ตอนนี้มืดแล้วเนาะกำลังจะเริ่มจะฝนตกแล้วนะครับ เอ่อเราตอนนี้ถึงที่ที่ทำงานของส้มญี่ปุ่น น้องทำงานที่ร้านปิ้งย่างชื่ออะไรเหรอครับ
โยอิจิค่ะ
โยอิจิ
โย
โยอิจิ ถ้ามีใครมาเที่ยวจังหวัดเมีย
มีเอ
มีแอ <laughs> จังหวัดมีแอมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับผม ร้านสวยมาก หมดเวลาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็พี่ยงจะมอบชุดนอนให้ฟุกกะจังนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ยก็
ครับทุกคนชุดนอนพี่ยงใส่มาประมาณสามปีนะครับผมแล้วก็ปลดประมูลแล้วก็ส้มญี่ปุ่นซื้อ ห้าหมื่น บาทเดี๋ยว ห้าหมื่น บาทนี้เราจะบริจาคนะครับผมให้ありがとうございますใส่มาประมาณสามปี
สามปี
หรือสี่ปีไม่รู้ครับประมาณ สามถึงสี่ ปีครับผมยังไม่ได้ซักนะครับถ้ากลิ่นไม่ดีก็ซักซักได้นะครับผม
ไม่สัก
แล้วก็เงินที่ได้จากฟุกกะซังเดี๋ยวผมจะกลับไทยแล้วเดี๋ยวบริจาคเนาะบริจาคที่น้ำท่วมแล้วก็ผมจะเขียน Oppa Hong กับเขียนคุณฟุกะด้วยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนชมน้องด้วยนะครับน้องอ่ะคือเรียนภาษาไทยเองแล้วก็ชอบศิลปินไทยเขารักเมืองไทยมากๆนะครับผมถ้ามีใครเจอน้องที่กรุงเทพเลี้ยงข้าวหน่อยนะครับ ถ้ามาเที่ยวก็ไทยก็ไม่ต้องเกรงใจทักมาได้เลย เดี๋ยวเลี้ยงข้าวให้ วันนี้ดูแลพี่ยงแบบดีมากครับผมคุณแม่ก็น่ารักมาก อาหารก็อร่อย ขอบคุณ ขอบคุณอีกรอบหนึ่ง นะครับ
เช่นกัน
น้องบอกว่า <laughs> ซื้อของขวัญพี่ยงด้วย พี่ยงไม่ได้ซื้อมา อ่าอันนี้
เปิด
คืออะไรหรอครับ
เปิดได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อมืดเนาะ เอ๊ะ คืออะไรหรอ ชุดนอน
อัปเกรดชุดนอนนะคะ
อัปเกรด อัปเกรดชุดนอน
อัปเกรดชุดนอน
โอ้ my god
อาจจะหล่อนิดนึงนะ
ว้า
หล่อนิดนึง
ว สวยมาก
อาชี
ว้าวสวยมาก ว้าวชอบชอบชอบ ว้าวอันนี้แพงไหมอ่ะ
โอเค
ดูดูแพงเนาะ เจลาเจเจลาโตปิเก้โอเคเจลาโตนะครับ
เดี๋ยวเราพีเคค่ะ
ว้าว ว้าว ต่อไปนี้ผมจะใส่อันนี้
ใช่
แล้วก็ไลฟ์
ลาย
นะครับผมประมาณ สี่ห้า ปีแล้วก็ผมจะเปิดประมูลใหม่
แล้วก็สื่อ เออเปิดมือมือ
ให้เพื่อน เพื่อนฟูก้าสั่งซื้อแล้วก็จะได้พี่ยงจะมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเอ่อเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆเอ่ออยากให้น้องไปเที่ยวที่ไทยเหมือนกันนะครับผมครั้งที่แล้วก็มาคนเดียวเนาะ
ใช่
เอ่อเดี๋ยวถ้าถ้ายังไงถ้า เอ่อน้องมีโอกาสมาเที่ยวที่ไทยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะชวนน้องแล้วก็ไปเที่ยวแล้วผมจะเลี้ยงข้าวแล้วก็ซื้อของให้น้องสาวนะครับผมน้องน่ารักมากทุกคนน่ารักมากวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่สอนวัฒนธรรม เอ่อวัฒนธรรมญี่ปุ่น คือวันเนี้ยเราสองคนก็คุยกันนะว่าเหมือนอยู่ในยูเมะ
ใช่อยู่ในฝัน
ใช่อยู่ในฟันส่วนพี่ยงคือไม่เคยไปเที่ยวกับคนญี่ปุ่น
<laughs>
เพราะว่าพี่ยงชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากๆชอบอาหารญี่ปุ่นมากๆแต่ไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับคนญี่ปุ่นเนาะแต่ว่า วันนี้น้องส้มญี่ปุ่นฟุกะซังเอ่อเตรียมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้พี่ฮงนะครับข้างหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่ฮงจะพาน้องเที่ยวที่ไทยนะครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้นะคะตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
เพราะว่าเอ่อพี่วันจะมาจริงๆมาที่นี่จริง
มาจริงมาจริงยังไงก็ทุกคนฝากฝากชมน้องด้วยนะครับมีอะไรอยากฝากบอกหรือว่าโซเชียลอะไรไหม
ๆไม่มี
ไม่ <laughs> งั้นทุกคนผมจะกลับไทยแล้วนะครับ <laughs> ก็ภารกิจเรียบร้อยแล้ว น่าจะเดี๋ยวเจอกันที่ต่างจังหวัดที่ไทยนะครับชมเยอะๆเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับ ครับทุกคนสวัสดีครับ ทริปญี่ปุ่นเอ่อสนุกมากไหมครับผม พอดีพี่องติดงานที่กรุงเทพด้วย แล้วก็ต้องถ่ายงานที่ญี่ปุ่นด้วยก็เลยอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนจิ้มแล้วจอดเนาะนี่คือ อี พี Special นะครับผมซึ่งถ้ามีโอกาสมาญี่ปุ่นอีกเดี๋ยวผมจะเที่ยวให้สนุกกว่านี้นะครับผมแต่ว่าทริปนี้ทำให้ผมคิดว่าโตขึ้น เพราะว่าพอชีวิตมันเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมครับความคิดความคิดก็น่าจะเปลี่ยนเนาะ เหมือน เอ่อญี่ปุ่นทำให้ตื่นเต้นมาตลอด แต่ว่าทริปนี้ก็ตื่นเต้นนะ แต่ว่าไม่เหมือนเท่าเท่าตอนเด็กๆนะครับผม สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือ Japan Airlines เท่านั้นนะครับผม ทางลูกค้าบอกว่าพี่ฮงสามารถใช้ lounge ที่เอ่อ Osaka ก็ได้นะอะไรเงี้ย ซึ่งพี่ฮงตอนนี้กำลังใช้อยู่นะครับ อาหารก็เยอะมาก มีพาสต้าอ่าทงคัตสึ มีเครื่องดื่มเยอะมาก แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็เหมือนทำให้แบบพี่ฮงสบายขึ้น ถ้าอยู่ใน lounge มันทำให้แบบรู้สึกพิเศษมากๆนะครับผม ซึ่งพี่ฮงต้องขอบคุณ Japan Airlines มากๆนะครับผม ผมจะใช้อีกแน่นอน เวลาผมไปเกาหลีหรือญี่ปุ่น ผมจะใช้ เจ เอ แอล เท่านั้นนะครับผม ดีมาก ดีมาก ลูกค้าให้ ให้คูปองคูปองอันนี้ให้พี่ฮงมาใช้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม ทริปนี้สนุกมาก เพราะว่ามี Japan Airlines นะครับ งั้นเดี๋ยวพี่ฮงจะกลับมาอาทิตย์หน้านะครับผม อี พี ต่อไปคือพี่ฮงก็ยังไม่รู้นะครับเอ่อกลับบ้านแล้วต้องหมุมหมุมนะครับเอ่อส้มญี่ปุ่นครับฟุกะจังคิดถึงมาก ส้มญี่ปุ่นเขาตั้งใจเรียนภาษาไทยมากๆ เขาสุดยอดอะทุกคน เขาบอกว่าเขาอยากตัดคลิป แล้วก็อยากเป็นโปรดิวเซอร์ เดี๋ยวพี่ฮงจะรอรอเขานะครับผม ถ้าเก่งมากๆก็เดี๋ยวพี่ฮงจะทำงานกับเขาเอ่อเจอกันนะครับส้มญี่ปุ่นขอบคุณที่บริจาคที่ไทยนะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมมากๆที่ได้ดูคลิปนี้นะครับผม ทุกคนรักนะครับ คิดถึงมาก คิดถึงผัดกะเพราหมูสับ แซ่บนะครับ งั้นไปแล้ว